กราบสวัสดีชาว FC Mobile ทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นสายฟรีสายเติมสายพาร์ทนะครับผมก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับคิดถึงกันหรือเปล่านะครับนะห่างหายไปทั้งหมด3วันด้วยกันนะครับพอดีว่าแอดมินไม่สบายนะครับป่วยเพิ่งจะออกจากโรงพยาบาลมาแล้วก็พักฟื้นได้1วันนะครับวันนี้ก็มาทำคลิปนะครับลงแรงให้กับพี่น้องได้ชมสัก1 EP ก็แล้วกันนะครับนะง่ายๆก็แล้วกันนะสำหรับ EP นี้เนาะเพราะว่า เดี๋ยววันพรุ่งนี้นะครับกิจของยูโรนะครับนะ 2024 จะเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับส่วน เนื้อหาการ spoil กิจนะเพราะว่าผมเข้าไปดูแล้วนะครับมัน เยอะพอสมควรนะครับ สำหรับกิจยูโรนะครับผมบอกตรงเลยนะครับว่าผมยังไม่ได้เล่นนะครับนะคือยังไม่ได้เจอนะสำหรับในส่วนของ FC Mobile หรือ FIFA Mobile ในภาคก่อนนะครับนะผมยังไม่ได้เล่นเนาะก็เดี๋ยวรอวันพรุ่งนี้ก็แล้วกันนะถ้าเกิดว่ากิจเข้ามาแล้วนะเดี๋ยวเราจะพาไป spoil กันอีกทีนะหรือแนะนำกันอีกทีนะครับผมนะ ก่อนที่ไปรับชมนะครับฝากพี่น้องช่วยกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับเพื่อที่ไม่พลาดคลิปต่อไปแล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ
พี่ๆน้องๆท่านใดนะครับที่กำลังหาร้านเติมเกมนะครับต้องร้าน Cookie Land Shop เท่านั้นนะครับร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายครับเติมสนุกไม่สะดุดต้อง Cookie Land Shop เท่านั้นครับราคาถูกรวดเร็วปลอดภัยแน่นอน 100%ครับ
สำหรับพี่น้องท่านใดที่สนใจเติมพาร์ทเติม AC Point หรือเป็นเพิ่มแรงมาสเคนะครับนะก่อนกิจยูโรนะครับผมนะสามารถกดลิงก์เพจที่อยู่ใต้คลิปหรือจะให้ได้ไลน์ไปสอบถามรายละเอียดกันก่อนได้เลยนะครับนะราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนปลอดภัยแน่นอน 100% นะครับผมแล้วก็ในส่วนของกิจกรรมนะครับผมนะก็จะมีในส่วนของนี่เลยนะครับนะทัวร์นาเมนต์นะครับผมนะนี่เลยนะครับนะยูโรป้า 2024 นะครับตรงนี้สามารถเข้าไปเล่นได้เลยนะครับก็จะมีในส่วนคล้ายๆกับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับผมนะให้เราเข้าไปเล่นนะก็น่าจะได้รับโทเค็นแหละถ้าเกิดว่าเราชนะนะครับผมนะ ของขวัญอ่ะนี่เลยประมาณนี้นะครับผมนะถ้าเกิดว่าชนะก็สามารถได้รับโทเค็นนะครับผมนะเป็น แต้มโทเค็นการเดินทางนะครับผมนะที่เหลือก็เก็บสะสมไว้แล้วก็ไปแลกแพ็คในส่วนของร้านค้านะครับผมนะสำหรับใครที่สงสัยนะครับนะก็ไปเล่นกันได้เลยนะคล้ายๆกับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเลยนะครับผมนะเหมือนกันนะครับผมนะ ก็สำหรับเรื่อง การ์ดนักเตะนะสำหรับใครที่จะเปลี่ยนไปใช้การ์ดนักเตะยูโรป้านะครับผมนะคือผมอยากจะแนะนำผมอยากให้ยึดนักเตะ TOTS ไว้ก่อนนะครับรอดูว่าการ์ดนักเตะจะราคาเป็นยังไงค่าพลังเป็นแบบไหนนะครับอันนี้ต้องไปรอดูกันอีกทีหนึ่งนะครับผมโอเคประมาณนี้นะครับผมนะก็เดี๋ยวเราไปดันแรงกันเลยนะจัดให้ทั้งหมด2เกมด้วยกันนะครับก็แอดมินไม่ค่อยมีเวลาดันแรงสักเท่าไหร่เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าฝีมือจะยังเหมือนเดิมหรือเปล่าครับไปรับชมกันเลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับนะเกมแรกจากที่ห่างหายเป็นนานนะครับนะโอ้โห แรงก็ถือว่าโอเคนะครับสูสีกันเลยนะครับ OVR ก็ใกล้เคียงกันนะ
A balada é na EA Sports.
ครับมาดูกัน ว่าเราจะเจอกับแผนไหนรูปแบบไหนนะครับผม
Uma noite estrelada. Esperamos um grande jogo.
แผนที่เราใช้นะครับเป็น 4-3 Holding นะครับ
Divirta-se.
นะ
Olha só, eu sou o Gustavo Villani e tenho aqui um grande amigo ao meu lado,
ของคู่ ต่อสู้นะครับเป็น 4-2-4 นะครับนักเตะ
craque, comentarista de mão cheia,
ก็ค่อนข้างที่จะครบเครื่องเลยนะครับผม
Caio Ribeiro. Hoje temos um duelo entre duas grandes equipes, então que seja um grande jogo.
มาดูกันเลยดี กว่านะครับนะว่า 4-2-4 กับ 4-3 Holding จะ เป็นยังไงนะครับผม
É Real Betis contra a AEK
บอลอยู่ที่เวียร่านะครับจ่ายมาที่เปอร์ตีนะครับแล้ว
Me incomoda quando os times vêm para ficar só se defendendo.
ก็อยู่ ที่โมเมดโมซาร่านะครับนะ
Espero não ver isso hoje.
ไปแล้วนะ ครับนะ โยนไปลูกนี้โอ้โหไม่ได้นะครับนะเอ็ดวินฟานซารับไว้ได้นะครับผม คว้างออกไปครับลูกนี้ยังไง
Neymar.
เอายังไงครับผมซาบอต้าได้ไหมได้ไหมโอ้โหเบียดเน มาไม่ได้นะโปรตีเนมาบางมากนะโอ้โหลูกนี้จัด
Gerd Müller.
power shot เลยนะครับผม
Tem cobrança de escanteio.
โอ้โหไว้ใจไม่ได้เหมือนกันนะครับนะสำหรับคู่ต่อสู้นะครับ มาดูจังหวะลูกเตะมุมกันนะครับนะ เอาลูกนี้ก็เขี่ยวไปได้นะครับนะแล้วก็เป็นซาร่านะครับผมซาร่าไปแล้วนะครับซาร่ายังไงหมุนกลับมาที่
Arrepia dali, Maldini.
เปอร์ตีแล้วก็เป็นซีดาน
Emmanuel Petit.
นะครับแทงไปให้กับเวียร่าเวียร่าหมุนกลับมาโอ้โหเวียร่าช้านะครับนะจังหวะหันกลับมาเมื่อกี้ถ้าเมื่อกี้นี่แทงไปนี่เข้าเลยเนี่ย
Recebe Patrick Vieira. É desarmado.
อ่ะจังหวะสวนกลับนะครับนะแผน 4-2-4 ครับมาดูว่าจะหลุดจะรั่วหรือเปล่านะครับนะเฮ้ย
Messi.
เฮ้ยเฮ้ยยังไงยังไงเอาหมุนอยู่นั่นแหละไม่ยิง
Messi para fazer.
โอ้ผิวจัดเลยนะครับเปอร์ ตีไปเบียดออกมาได้ครับแล้วก็ไปที่ฟองดิเบอรี่ครับผม
Desarma, mata o ataque.
แล้วก็ซาร่า โอ้
Ele a bola, o goleiro e o gol.
ซาร่า ทำอะไรเนี่ยซาร่านะครับผม อ่ะ
Miller.
ยังไงครับผมเอายังได้อยู่นะครับซาร่า
Preciso.
ไปที่
Antecipa bem e fica com a bola dominada.
กับโยฮันครับครับตอกส้นไปแล้วก็ปาดหน้าไปให้กับซาร่ากดเต็มหลอดครับลูกนี้โอ้โหเรียบร้อย
Recebe Salah.
สวยๆนะครับผมเอ็ดวินฟานซายืนงงครับ ปั่นครับกดปั่นแบบเต็มหลอดนะครับนอกกรอบเขตโทษครับมาดูภาพช้ากันนะครับนะว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับผม
Finalização muito precisa nesse gol de longa distância.
เนี่ย ภาพช้าเลนเช้งหนึ่งทีครับแล้วก็ กดเต็มหลอดนะครับ
Vale o replay para a gente rever como ele pegou bem na bola.
ผม โอ้ฟานซางงเลยนะครับผมนะ ก็มีจังหวะให้เห็นนะสำหรับเอ็ดวินฟานซานะครับที่แบบว่าร่างเก่านะครับไม่ใช่ร่างใหม่นะครับผมอ่ะ
1-0. Vai recomeçar o jogo.
มา ดูกันต่อนะครับว่าจะ
Rafael Leão.
ตีเสมอได้ไหมนะ
Chega bem, acaba com o ataque.
ครับ โยนครับม้วนไปให้กับซาร่าอีกแล้วครับผมซาร่าตอกส้นครับแล้วก็ปาดหน้าไปให้กับโยนครับ
Reus
โยนครับ
para mandar para o gol.
อุ้ย power shot ไม่เข้าครับ ผม
Boa chance para tentar ampliar.
ติดเซฟครับ
É escanteio, todo mundo na área.
โอ้โหตรงตัวนะ ถ้าตรงตัวนี้เอ็ดวินฟันซาเซฟได้นะครับผมนะ ลูกเตะมุมโอ้โหไม่มีอะไรเกิด
Tira
ขึ้นเลยนะครับ ยังไงครับจังหวะโต้กลับได้ไหมเอาไม่ได้ครับผมแล้วก็เป็นซีดานครับผมปาดหน้ามาลูกนี้
Zidane. Rabiscou bonito.
เรียบร้อยครับฟองริเบรี่ครับผม
Olha isso, olha o gol.
2-0 ครึ่งแรกครับผมนำไปแล้วครับ 2-0 โอ้โหฝีมือเรายังเหมือนเดิมนะครับผมนะ
Para aumentar a diferença.
มันก็มีแพ้บ้างชนะบ้างแล้วนะครับผม
São dois de vantagem agora no placar.
นะ ก็ไม่ ค่อยได้เล่นนะครับผม 3 วันนี้คือแบบแทบไม่ได้เล่นเลยนะครับผม
É o gol da tranquilidade.
ก็ห่างหายไปหลายวันนะครับก็ถือว่ามาขัดฝนฝีมือนะครับ
EA Sports informa 2-0 no placar.
ก็จบครึ่งแรกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ
Apita o árbitro, termina o primeiro tempo.
ยังไง ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยนะครับผมนะเพิ่งจะออกจาก โรงพยาบาล
O juiz apita, então vamos para a segunda etapa.
มาเลยนะครับผมนะ พักฟื้นได้1วันนะครับ ก็มาทำคลิปให้
E vamos ver quem toma a iniciativa.
กับพี่น้องได้ดูนะครับผม นะกลัวจะเหงานะครับนะกลัวจะคิด ถึงกันนะครับ
Gerd Müller.
แล้วก็กราบขอบคุณนะครับทุกๆกำลังใจทุกๆคอมเมนต์นะครับนะที่คอมเมนต์ให้กำลังใจแอดมินมานะครับผมนะไปอีกแล้วนะครับนะฟองริเบรี่ครับผมยังไงปาดหน้าไปลูกนี้เอาเรียบร้อยครับผมโยนครับเรียบร้อยโอ้โหสวยงาม
Aí, Sérgio Ramos. Ribéry.
ลูกนี้ผมบอกเลยว่าทีเด็ดนะครับนะถ้าเกิดว่า
1, 2, 3 de vantagem.
ใครเราเอาไปใช้นะครับเนี่ย
Esse é o replay.
คือ
Descolou um belo cruzamento para a área, certeiro.
ให้ ปีกนะครับวิ่งไปแล้วก็ ม้วนตัวกลับมาปาดหน้ามาให้กับกอง
E mesmo com marcação, ele conseguiu finalizar para fazer o gol.
หน้าหรือว่า ตัวไหนก็ได้นะที่วิ่งขึ้นมาหาช่องเนี่ยบอกเลยว่าเป็นประตูแน่นอนนะครับนะ
Tá ficando feio, 3-0.
ลองเอาไปใช้ดูนะครับนะเทคนิคนี้นะครับผมนะในการเล่นนะครับผม
Ribéry. 10, nota 10 para ele.
ก็ 3-0 แล้วนะครับผม นะ
Cuidado, tentou o passe.
โอเคมอรินี่จิ้มออกมาได้นะครับแล้วก็โยนครับอีกแล้วครับผมโยนครับไปที่ฟองริเบรี่ครับผมตอกส้นไปครับ
Ribéry.
ปาดหน้ามาลูกนี้ซีดานช้าโอ้โหซี
Chegamos à marca de 15 minutos.
ดานช้าน่ะ
Eles retomam a bola.
ซีดานค่าพลังดีนะครับนะมีความเร็วแต่ว่าช้านะฮะอันนี้ผมแปลกใจมากๆเลยนะ
Sobra campo, dá para avançar.
ครับผม เอาโอเคครับผมไปที่เวล่าครับเวล่าไปที่ริเบรี่ครับผมแล้วก็โยนครับมาที่
Mohamed Salah.
โมเมดโมซาร่าโอ้ติด ไม่ได้เอา ยังได้อยู่เอาไม่ได้ครับผม
Já avança para o campo inimigo.
นาทีที่
Lionel Messi.
70 แล้วนะครับผมเอาเมสซี่ยังไง
Messi.
ประกบ2ครับอย่างนี้ประกบ2ครับเอาติดครับผม
Salah.
เรียบร้อยยังไงครับผมโยนครับไปที่ฟองริเบรี่ครับไปแล้ว
Frank Ribéry.
มาให้กับโยฮันครับแล้วก็ซีดาน
Cruyff recebe. Zidane.
power shot โอ้โห
Bola tranquila, defesa segura.
แหมถ้าผมปล่อยไหลไปให้กับโยนครับนี้ได้น่าจะได้อีกลูกนะครับผม
Lionel Messi.
โอเคฟานไดเก็บไปได้เอ้า
Bem, bem no desarme.
มารินี่ตามเก็บไปได้อยู่
Parou o lance, impedimento.
ยังไงล้ำหน้าก่อนนะครับนะลูกนี้ล้ำหน้าก่อน
Parou, parou. Atenção, substituição.
ก็เกมนี้นะครับนะเกมแรกของเราน่าจะจบที่ 3-0 นะครับก็น่าจะเป็นฝ่ายชนะไปนะครับผมนะ
40 do segundo tempo.
โอเคนะครับสำหรับเกมนี้ประมาณนี้นะครับผมนะ ยังไงก็ฝากคอมเมนต์ให้กำลังใจกัน
Vem descendo em direção ao gol.
ด้วยนะครับผมนะในการทำคลิปนะครับ
E eles perdem a bola no ataque.
กดไลค์กดติดตามนะครับผม
Fim de
จบแล้วนะครับนะสำหรับเกมแรกนะครับผมเดี๋ยว
Arbitragem encerra o jogo.
เราไปรับชมกันต่อในเกมที่
Vitória jogando em casa.
2 กันเลยนะครับ
Ganhou com folga e a comissão técnica deve.
ผม เกมที่2นะครับผมเจอกับแรงที่เยอะกว่านะครับนะแต่
Para você ligado ao vivo na tela da EA Sports.
OVR น้อยกว่าเรานะ ครับมาดูกันว่า เราจะสามารถสู้ได้หรือ
Daqui a pouquinho tem bola rolando.
เปล่า นะครับผมแผนของเรายังคงเหมือนเดิมนะครับ 4-3 Holding นะครับผม
Boa noite! Eu, Guga Villani, tenho aqui ao meu lado o comentarista Caio Ribeiro.
ของคู่ต่อสู้นะครับก็เหมือนกันนะครับ 4-3 Holding นะครับ
Hoje vamos acompanhar um grande jogo, que assim seja.
มาดูกัน ว่าจะเป็นยังไงนะครับนะ
É Real Betis
เจอกับทีมอาร์เซนอลนะครับผม
e o Arsenal.
มา
As equipes parecem bem concentradas, preparadas e a fim de jogo.
ไปที่เวล่าครับม้วนกลับ มาแล้วก็มาที่
Tomara que correspondam em campo.
คาร์ลอสอาเปโตเอาออกข้างไปนะครับ
Passe errado.
คู่ต่อสู้ฝ่ายทุ่มบอลนะครับ
Lateral marcado.
โอ้โหรู้สึกว่าเล่นเนียนตามากๆเลยนะคู่ต่อสู้เนี่ย
Patrick Vieira. Eusébio.
ต่อบอล แบบหาช่องดีมากนะเนี่ยมีวนด้วยนะครับนะ
Thierry Henry. Se precisar, dá para tocar.
เทลลี่อองลีนะครับยังไงครับเอาเปิดตี จิ้มออกมาได้นะเนี่ยเปิดตีดีมากนะครับนะสำหรับใครที่หาตำแหน่ง
Recupera a defesa esperta. O ataque tá morto.
CDM นะโยนครับไปแล้วนะครับโยนครับ
No vazio, baixa arrancada.
โยนครับโยนครับไปแล้วโอ้ โห
O goleiro defende, olha a sobra.
ติดเซฟโอ้โห
E a jogada morre.
เหลือจะเชื่อ ช้าเกินไปนะครับนะคือจังหวะ
Desperdiçada.
ซีดานเอายังไงโยนครับ
Cruyff.
ติดลูก
O Arsenal retoma a bola.
ลีดอีก อ่ะมาดูกันต่อครับจังหวะนี้ยังไงครับผม
Salah.
ริมเส้นครับริมเส้นเอาโอเคครับผมสมอตต้าไปโอ้โห
Vieira. Pressiona uma defesa.
เจอเบียดยังไงครับผมเอา
Já recupera a bola.
แล้วก็ออกข้างไปนะครับ
Sai pela linha lateral, houve desvio, é arremesso.
เราเป็นฝ่ายทุ่มนะครับ ก็จะทุ่มใกล้ๆก่อนนะครับนะทุ่มให้กับมอลนินี่ครับ
Com ela Maldini.
แล้วก็โยนไปข้างหน้าก่อน
Interrompe a jogada, desarma, intercepta o passe.
ซีดานเก็บได้นะครับไปที่โยนครับลิเวอรี่ครับผมตอกส้นไปครับลิเวอรี่ยังไงครับผมลิเวอรี่ม้วน
Passou de passagem, Caio.
กลับมาที่โยฮันครับแล้วก็ไหลมาให้
Linda jogada individual.
กับโมเมนต์โมซาร่าครับลูกนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้โหโคตรสวย
Olha só o desempate.
สวยจริงๆนะ โอ้โห
O placar aberto para esquentar o jogo.
คือจริงๆอ่ะคนเล่นน่ะพยายามแบบว่ามองหาช่องของคู่ต่อสู้ด้วย นะครับนะแล้วก็มองหาช่องของนักเตะเราด้วยนะครับนะ
Vamos rever esse gol? Olha só o efeito colocado na bola.
คือถ้า เกิดว่าเราไหลบอลให้กับเพื่อนนะครับผมยังไงก็เป็นประตูนะคือลูกนี้ผมยอมรับนะครับสวยจริงๆนะครับผมนะคือไหล
Sem chance de defesa.
O Arsenal dá a saída e agora perde o jogo.
ให้กับซาร่านะครับดี มากนะ คือผมลืมบอกอีกอย่างหนึ่งครับโยนครับผมอัพเป็น
Quero ver.
ผมไม่ได้อัพเป็นคล่องแคล่วนะครับผมอัพเป็นรู้สึกว่าจะเป็นกองหน้าตัวเป้าอ่ะ
Johan Cruyff.
ผมไม่แน่ใจว่ามัน
Livre na cara do gol.
skill อะไรนะ ส่งบอลหรือเปล่า น่าจะเป็นส่งบอลเนาะกองหน้าตัวเป้าอ่ะผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะสำหรับโยนครับนะ เพราะว่า
Gullit com ela.
ผมเคยอัพเป็นในส่วนของความคล่องแคล่วนะครับโยนครับแล้วทีนี้มันชอบ
Mohamed Salah.
ไปยืนปีกนะคือมันเป็นปัญหาอย่างหนึ่งนะถ้าเกิดว่ากองหน้ามันไม่อยู่ตรงหน้ามันก็เลยดูแปลกๆนะครับนะไปอีกแล้วครับผมซาร่า
Arbitragem indica 2 minutos mais de bola rolando. Ai, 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 pode ser agora.
ทันไหมโอ้โหไม่ทันครับ กำลังจะโม้สักหน่อยเนาะสำหรับโยนครับนะครับ
Apita o árbitro, encerrado o primeiro tempo.
นะ คือผมลองคือผมอัพเป็น skill กองหน้าตัวเป้านะครับคือน่าจะอัพเป็นส่ง บอลแหละนะ
Recomeça o jogo, segundo tempo.
แล้วก็มัน จะได้อีก skill หนึ่ง
O Arsenal está perdendo, derrota parcial por um gol.
ก็คือกองหน้าตัว เป้านะครับนะถ้าเกิดว่าถึงเม็ดแดงนะครับผม
Tem muita coisa para acontecer.
ก็รู้สึกว่ามันคุมตำแหน่งได้ดีกว่าเดิมนะครับคือมันจะยืนเป็นหน้าเป้านะครับซะส่วนใหญ่
Vieira.
นะครับผมนะ
E eles descem para o ataque.
ก็ถ้าเกิดว่าใครที่มีโยน ครับแล้วก็รู้สึก
Aparece bem na zaga, mata o ataque.
ว่ามันเล่นไม่ออกลองอัพ skill ดูนะครับผมนะผมแนะนำ
Nas mãos do goleiro.
เรื่องความเร็วเรื่อง AI มันดีอยู่แล้วนะครับที่เหลือก็อยู่ที่ฝีมือของเรานะครับ
Gianluca Zambrotta.
เวลา ครับจ่ายไปที่โยนครับแล้วก็แทงให้กับลิเบอรี่ครับผมตอกส้นยังไงม้วนกับเลนเชงโอ้โห
Cruyff com ela. Frank Ribéry. Apanhou na bola, deixou sair.
เลนเชงออกไปเองนะครับ
Vamos fazer o seguinte, Apididol a cada 8 horas.
นาทีที่ 60 แล้วนะครับณตอนนี้ยังไม่เกิดอะไรขึ้นเลยนะครับยังนำ อยู่ 1-0นะครับผมสำหรับคู่ต่อสู้นะ
Ruud Gullit com ela. Eusébio.
ก็จะชนะหรือเปล่าจะเสมอหรือ เปล่านะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับเอา
Thierry Henry. Van Dijk fica com a bola dominada sem falta.
เนี่ย ฟันไดจิ้มบอลโอ้โหโคตรดี
Ele vai ganhando metros, vai ganhando campo.
จังหวะ นี้ยังไงยังไงม้วน เอาโอเคครับผม
O ataque era bom, eles perdem a posse.
คาร์ลอสเปโต้ไปแทงบอลออกมาได้นะจิ้มบอลโอ้โห เสียบอลอีกแล้ว จังหวะนี้ยังไงครับยูเซบิโอครับผมยังไง
Eusébio. Quero ver para empatar.
โอ้โห super save ครับผมสำหรับโคเบลนะครับ
Pega o goleiro.
มาดูลูกเตะมุมนะครับนะเอาเตะสั้นนะครับผม
Desce, olha, tem opção.
เตะสั้นอย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบสิครับเคลียร์ไปก่อนนะครับเคลียร์ไปก่อน
Arrepia dali, Maldini.
มีใครตามเก็บบอลได้ไหมคาร์ลอสตาไปโต้เก็บ บอลได้โอ้โหโยนครับ
Johan Cruyff.
ครองบอลไม่ได้นะ
E a bola muda de lado.
ครับเปิดตี แล้วก็เวียร่าครับจ่ายไปให้กับฟองดิเบลี่ไม่ผ่านครับ
Que legal, que beleza! Festa do futebol, a torcida vibra a cada lance.
ยังได้ฟาวอยู่นะครับเรายังได้ฟาวอยู่
É para fazer o estádio um caldeirão, Caio.
นะก็นาทีที่ 82 แล้วนะครับใกล้จะจบ
É só alegria, Vilani.
แล้วนะครับผมนะ
Eles estão comemorando muito a vitória parcial do time até aqui.
โอ้โห ไม่มีใครเลยนะครับ
Passe errado.
นาทีที่ 84 แล้วนะครับผมนะ
É arremesso.
ก็ถ้าเกิดว่าใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลัง
Thierry Henry. Tic-tac, tic-tac, o relógio passa rapidinho.
ใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับนะสำหรับ EP หน้า
São 40 minutos da segunda etapa.
นะ เดี๋ยวเราจะมาแนะนำกิจนะครับยูโร 2024 นะครับผมนะ
Eusébio.
สำหรับพี่น้องท่านใดที่สนใจเติมเกมนะครับร้านคุกกี้แลนด์ช็อปยินดีให้บริการนะครับสามารถกดลิงก์เพจที่อยู่ใต้คลิปหรือจะ
Henry. O Arsenal acredita, quer o empate.
ID Line ไปสอบถามราย
Vamos para a reta final do jogo.
ละเอียดกัน ก่อนได้เลยนะครับนะราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนปลอดภัยแน่นอน 100% นะครับผมนะร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนะครับผมนะฝากกันไว้ด้วยนะครับผมนะ
Frank Ribéry. Apita o árbitro, fim de jogo.
ไว้เจอกันใหม่ใน EP หน้าครับสำหรับ EP นี้ขอบพระคุณมากๆครับ
Dia de vitória em casa para a festa da galera.